Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันนี้ครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาครับ เพื่อที่จะดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับแมวที่หายไป ผมรู้สึกมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับแมวมากพอสมควรในรายการของเรา แต่ยังไงก็อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับแมวที่หายไปจากครอบครัวที่อยู่ Florida ในที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้พบแมวตัวนี้ที่ North Carolina สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ North Carolina อยู่ห่างจากบ้าน Florida 1,500 กิโลเมตร คิดดูสิครับ 1,500 กิโลเมตรนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงที่แมวสามารถที่จะเดินทางนาไกลขนาดนั้นนะครับ ถึง 1,500 กิโลเมตร แต่คำตอบก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าประหลาดใจนะครับ เพราะว่าเจ้าของของแมวตัวนี้เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวที่ North Carolina ในเดือนกรกฎาที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนั้นแมวก็สามารถที่จะหลุดแล้วก็หายไป ในที่สุดก็ได้พบ เจ้าของก็ตัดสินใจว่าจะขับรถกลับไปรับจาก Florida ไปรับแมวที่หายไปที่ North Carolina นั่นเองครับ อันนี้ก็คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเรา ความจริงแล้วมันไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราทราบว่า อ๋อ ครอบครัวนี้ไปเที่ยวที่ North Carolina เขาพาแมวไปด้วย แมวก็หลุดหายไป ก็นี่เหตุผลที่มันอยู่ห่างจากบ้านเขา 1,500 กิโลเมตรครับ แต่ยังไงก็ดีใจที่ในที่สุดแมวที่มีชื่อว่าอะไรนะ Xena Xena ก็สามารถที่จะกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็เจ้าของได้ เรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้จักคำศัพท์เยอะเราจะได้เข้าใจเรื่องราวอย่างดีครับ เราจะไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยไม่รู้เรื่องเลย ศัพท์นี้มันแปลว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เราสามารถที่จะเข้าใจอย่างดีครับ เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เราทำในรายการของเรา เราพยายามที่จะฝึกทักษะการฟังมากที่สุด เพราะว่าเราจะได้คำศัพท์ใหม่ด้วย แล้วก็เราจะได้ฟังง่ายขึ้นแมวเราไม่ต้องสอนเลยครับ น้องๆที่กำลังฟังรายการของเราครับ อายุไม่เกิน 10 ขวบถามก่อนนะครับว่าแมวภาษาอังกฤษคืออะไร สะกดว่ายังไงครับ โอเคคำตอบที่ถูกก็คือ 5 4 3 2 1 cat C A T น้องๆสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่น้องๆพี่ๆด้วยครับ ผู้ปกครองทุกคนเลย คุณป้า คุณยาย คุณลุง คือออกเสียงเถอะตอนท้ายคำว่า cat ครับ C A T ไม่ใช่ cat อย่างเดียว เอาเป็น cat ครับ พูดตามผมก็ได้ครับ cat แล้วแมวที่หายไปเราจะอธิบายว่ายังไงเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ผมต้องสอนคำว่า miss ครับ miss ในภาษาอังกฤษก็มีอย่างน้อย 3 ความหมายก็คือ 1. นางสาวไม่เกี่ยวกับข่าวนี้ miss แล้วก็คิดถึงก็คือ I miss you ฉันคิดถึงเธอ ก็คือ miss ความหมายไม่เหมือนกัน แต่ miss ก็คือพลาด จากคำนี้ถ้าเราเติม ing ครับ missing จะอธิบายอะไรที่หายไปครับ My keys are missing ก็คือกุญแจของผมหายไป ทีนี้ก็เป็น missing cat ครับ missing ครับ missing cat เขาก็อธิบายว่ามันเป็น injured cat ด้วย อันนั้นก็คือแมวที่ได้รับบาดเจ็บครับ มันมีอะไรในร่างกายแล้วครับ แมวมันมีแผลหรืออะไรสักอย่างครับ ก็ใช้คำว่า injured injured คือ injured ครับ injured cat ครับ ก็คือแมวที่มีปัญหาอะไรได้รับบาดเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ในข่าวนี้เขาพูดถึงคำว่า cat แต่มันมีอีกคำหนึ่งที่เราใช้ในความหมายนี้ครับ อันนั้นคือ feline feline ก็เป็นศัพท์สุภาพหรือทางการสำหรับแมวครับ feline ครับ ก็คือ feline feline ก็คือ cat นั่นเอง เหมือนกับว่าเขาก็แบบเบื่อเบื่อที่เขาต้องใช้คำว่า cat ตลอดเวลา ในที่สุดเขาจะเปลี่ยนเป็น feline เพื่อที่จะมีความหลากหลายในคำศัพท์ที่นำมาใช้ด้วยครับ ผมอยากจะพูดถึงคำว่าปรากฏตัวด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ cat นี้แมวนี้ก็ missing missing ก็คือหายไป แต่ในที่สุดมันก็ปรากฏตัวที่รัฐ North Carolina อยู่ห่างจากบ้านเขา 1,500 กิโลเมตร ปรากฏตัวในภาษาอังกฤษก็คือ to turn up ครับ turn แล้วก็ up ครับ turn up รูปอดีตกาลเราต้องเติม ed ตอนท้ายเลยเป็น turned up แล้วก็สำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษคุณสามารถที่จะรวบพูดติดกันได้เลยครับ turned up ก็คือปรากฏตัวในอดีตครับ turned up อีกคำหนึ่งที่เราใช้ก็คือ appear ครับ appear แต่ในคราวนี้เขาใช้คำว่า turn up ครับ turned up ครับ จำเอาไว้ด้วย เพราะว่าเวลาแมวคนนี้หายไปใช่ไหมครับ เขาจะ turn มัน turned up weeks later ก็คือหลายสัปดาห์ต่อมา แล้วก็หลังจากนั้นเลย ก็คือ to turn up ครับ นอกจากนี้คำศัพท์ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับกำลังดูอยู่ครับว่ามันมีอะไรที่น่ากลัวนะครับ เขามี microchip ครับ ก็มันจะเป็นชิปเล็กๆ ที่ฝังเอาไว้ส่วนใหญ่แล้วก็ในหูของแมวที่สหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับแมวตัวนั้น เขาจะได้รู้ว่ามันไม่ได้เป็นแมวเร่ร่อนนะครับแล้วก็คำว่า shelter shelter ก็คือสถานพักพิงนะครับ ศูนย์พักพิงสำหรับสัตว์นะครับ อย่างเช่นแมวหรือสุนัขก็ได้ เราพักกันสักครู่ครับกลับมาผมจะอธิบาย ผมจะอ่านคำข่าวนี้ครับ เป็นภาษาอังกฤษถ้ามีเวลาเราจะอ่านสองรอบครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A Florida family's missing cat turned up weeks later at a North Carolina shelter 1,500 kilometers from home. Shelter officials found the injured cat and brought it back to the shelter. The cat was scanned for a microchip which identified her as Xena, a feline from Florida, 1,500 kilometers from Corolla. But the reason the feline was so far away isn't so surprising. Xena's owner said the cat had been missing since their visit to Corolla during the 4th of July weekend. They were very excited, Welfare spokesperson Rachael Stone said. They were in awe. They had kind of lost hope that they were going to find her. The family made the drive up from Florida to bring Xena home. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับครอบครัวที่ไปเที่ยวที่หนึ่งนะครับห่างจากบ้านเขา 1,500 กิโลเมตร แมวของเขาไปด้วยแล้วก็หายไปในที่สุดก็ได้กลับคืนมานะครับ หลังจากที่หายไปเป็นเดือน 2 เดือน เรามาดูทีละประโยคครับ A Florida family's missing cat อันนี้ก็คือประธานของประโยคแรกครับ A Florida family's missing cat แมวที่หายไปของครอบครัว Florida ที่มาจาก Florida turned up weeks later ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ศูนย์พักพิงนะครับ at a North Carolina shelter ศูนย์พักพิงที่รัฐ North Carolina 1,500 kilometers from home ซึ่งอยู่ห่างจากบ้าน 1,500 กิโลเมตรครับ สังเกตโครงสร้างนะครับ ไม่มีคำว่า far นะครับ แค่แบบ 1,500 kilometers from home ก็พอ ต่อเลยครับ Shelter officials found the injured cat. เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พักพิง พบแมวที่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อกี้ผมสอนคำว่า injured ใช่ไหมครับ injured cat and brought it back to the shelter และนำมันกลับมายังศูนย์พักพิง The cat was scanned for a microchip. เจ้าหน้าที่ศูนย์พักพิง พบแมวนี้ครับ แล้วก็เขาทำอะไรนะครับ เขาก็ได้สแกนใช่ไหมครับได้รับการสแกนใน microchip ซึ่งเป็นการอ่าน microchip ใช่ไหมครับ which identified her as Xena ซึ่งระบุว่ามันมีชื่อว่า Xena a feline from Florida เออ นี่ก็เป็นคำว่า feline แทนที่จะเป็น cat นะ แทนที่จะพูดว่า a cat from Florida เขาใช้ a feline from Florida มันน่าจะเป็นการเล่นเสียงนะครับ เพราะว่า F F feline from Florida ที่จริง 3 ด้วยนะก็มี F from ด้วย a feline from Florida 1,500 kilometers from Corolla ซึ่งอยู่ห่างจาก Corolla 1,500 กิโลเมตร But the reason the feline was so far away isn't so surprising. แต่เหตุผลที่แมวตัวนี้อยู่ไกล ขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนัก Surprising ในภาษาอังกฤษก็คือแปลกใจ S U R P R I S I N G นะ Xena's owner said เจ้าของของ Xena กล่าวว่า the cat had been missing during their visit to Corolla during the 4th of July weekend. แมวตัวนี้หายไประหว่างที่พวกเขาไปเยือนโคโรลาในช่วงสุดสัปดาห์ วันชาติสหรัฐอเมริกาครับ ก็คือ 4th of July ก็คือวันที่ 4 กรกฎาคมก็คือวันชาติของสหรัฐอเมริกา แล้วก็เห็นว่าเขาใช้คำว่า missing อีกรอบหนึ่งครับ ก็คือ the cat had been missing during their visit แมวก็ได้หายไประหว่างที่พวกเขาไปเยี่ยม Corolla during the 4th of July weekend เขามี during สองครั้งนะ ในประโยคนี้เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น แต่ during D U R I N G ก็คือในช่วงเวลาอะไรสักอย่างคำพูดของอันนี้คือโฆษกของศูนย์พักพิงครับ ชื่อ Rachael Stone เขาบอกว่า they were very excited พวกเขาตื่นเต้นมาก They were in awe. In awe อาจจะเป็นคำศัพท์หรือวลีใหม่สำหรับหลายคนนะครับ พวกเขารู้สึกทึ่งก็คือ they were in awe ครับ I N แล้วก็ awe A W E ครับ ถ้าคุณรู้สึก in awe คุณก็รู้สึกทึ่ง ประหลาดตกใจมาก ตื่นเต้นอย่างนี้ They had kind of lost hope. พวกเขาก็รู้สึกสิ้นหวังเลยครับ เขาไม่หมดหวัง at that they were going to find her ว่าเขาจะได้พบเธอ แต่ในที่สุดก็ได้เจอ The family made the drive up from Florida to bring Xena home. ครอบครัวนี้ขับรถมาจาก Florida เพื่อพา Xena มากลับบ้านครับ To make the drive ก็คือ drive นั่นเองครับ driv to make a drive ก็คือขับรถ up ก็คือทิศขึ้นจาก Florida to bring Xena home เพื่อพา Xena กลับบ้าน ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. A Florida family's missing cat turned up weeks later at a North Carolina shelter 1,500 kilometers from home. Shelter officials found the injured cat and brought it back to the shelter. The cat was scanned for a microchip which identified her as Xena, a feline from Florida, 1,500 kilometers from Corolla. <clears throat> But the reason the feline was so far away isn't so surprising. Xena's owners said the cat had been missing during their visit to Corolla during the 4th of July weekend. They were very excited, Welfare spokesperson Rachael Stone said. <clears throat> They were in awe. They had kind of lost hope that they were going to find her. The family made the drive up from Florida to bring Xena home. จบข่าวเกี่ยวกับแมวโชคดีนะครับ หายไป 1,500 กิโลเมตรจากบ้าน ในที่สุดก็พบเพราะ microchip ครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ครับอยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com andrewbiggs.com ก็คลิกเข้าไปนะครับ สามารถที่จะอ่าน Big Story ย้อนหลังได้เลย หลังจากที่เราออกอากาศ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful Saturday. See you tomorrow on The Big Story. Goodbye.